นี่เราใส่นะครับน็อตตัวบนประคองนะครับ แล้วก็ใส่น็อตตัวล่าง แล้วก็หมุนน็อตตัวล่างตึงมือก่อนนะครับ แล้วมาจัดการกับน็อตตัวบน เอาตึงมือพอนะครับ เพราะเราจะทดสอบนะครับ ก็ใส่ปลั๊ก นะครับ ใส่ปลั๊กเรียบร้อย เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะครับ ก็เดินเบาปกตินะครับ เดี๋ยวจะลองเหยียบคันเร่งดูนะครับ ก็ทำงานปกตินะครับ เดี๋ยวดับเครื่องอีกทีนะครับ สตาร์ทใหม่นะครับ สตาร์ทครับ ก็ทำงานปกตินะ ทีนี้สตาร์ทใหม่จะนิ่งกว่าเดิมละ เพราะว่าเมื่อกี้ตัว มอเตอร์ stepping motor มันจะดันเข้าไปนะครับ ปิดรูอากาศ เดี๋ยวลองเหยียบคันเร่งดูนะครับ เปิดแอร์นะครับ รอบก็ปกตินะครับปิดแอร์ ดับเครื่องใหม่ สตาร์ทใหม่นะครับ สตาร์ท เนี่ยครับก็ปกติครับ ไม่ได้รอบสูงแต่อย่างใด เดี๋ยวเราจะถอด มอเตอร์เดินเบามาดูนะครับว่า มันยาวขึ้นไหมนะครับ เดี๋ยวขอพักคลิปนี้ไปก่อนเดี๋ยวไปดับเครื่องก่อนนะครับ เดี๋ยวลองถอดดูครับ